แพ
ยัง
พาแม่ไปหาเบิ่งหม่องอยู่หม่องนอนแหน่
นอนใส่
เอาไอ้โต้งมาแล้วแม่ก็ต้องแยกไปนอนผู้เดียวเด้
เดี๋ยว
เพราะว่าโต้งมาแล้วเมื่อคืนนอนนำแพแม่นบ่
แม่น
มื้อนี้มื้อนี้โต้งมาแม่ก็ต้องได้ไปนอนหม่องใหม่ มันมีจักห้อง
สามห้อง นั่นนี่ชั้นชั้นสองฮะ
อันนี้คือหมู่บ้านเดอะวิกตอเรียนะคะ นี่เป็นบ้านหลังนี้เป็นบ้านของบอสนุนะคะเมื่อคืนนี่แม่ไฝนอนกับกำนันแพมื้อนี้ มื้อนี้แม่ไฝต้องขึ้นมานอนบ้านหลังใหญ่เพราะว่าโต้งมาแม่ไฝก็ต้องแยกออกมานอนอยู่ผู้เดียวนะคะ มีจักห้องทั้งหมด
อันนี้ห้องบักเยิน นี่ห้องบักแม็กห้องบักเยิน
ถ้ามันหลายห้องปานนั้นติ
แม่นนี่ห้องบักแม็ก
ติดแอร์อย่างดี
อันนี้ห้องหัวหน้า นี่ห้องหัวหน้า
ห้องหัวหน้า
นี่ห้องจงอาง
เอาให้เจ้าอ่างนอนห้องนี้ติ
แม่น
เลิศ
จะนอนน้ำจงอางนี่แหละ
ฮะ
นอนน้ำจงอางนี่แหละนอนปะ
เอา
นอนโลดแม่กับลูกขนาดบ่เป็นหยังดอก
มัน อันนั้นห้องเหยินห้องหัวหน้าห้องจงอาง
เออ เออ เออ
ให้แม่อยู่ผู้เดียวพิเศษพิเศษบ่ได้ติ
พุ่น
จะมาพิเศษวะ
ให้อยู่ให้กูอยู่ผู้เดียวเป็นพิเศษส่วนตัวกูจักเที่ยแหน่
อยู่ห้องนี้วะสัน
ห้องใด
นี่ มันเป็นห้องบักเยิน
อืม
ห้องหัวหน้าอันนี้ห้องจงอางคันจะอยู่พิเศษอยู่ห้องนี้
นอนผู้เดียวแม่นบ่
แม่น
ใส่เบิ่งมันเป็นจั่งใดมีเตียงบ่
นี่
ว้ายปอบปอบมึงห้องห้องน้ำตัวนี้สันดานขี้ข้าเขาสิไม่ไปนอนในห้องน้ำจั่งใด
นี่เด้นี่เตียง
ป๊า ดมันเป็นตาสูนแต่พี่น้อง
<laughs>